คาถาบูชาพระสีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคขอให้มีลาภ เฮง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 สาธุสาธุสาธุ